สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัทจันเกษมนะครับจะมาสาธิต การใช้งานเครื่องเจียจานยี่ห้อ Hoffman นะครับเป็นโมเดล True Cut สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากประเทศแคนาดา เครื่องตัวนี้สามารถรองรับการทำงานหรือว่างานเจียทั้งในส่วนของงาน disc drum รวมไปถึง flywheel ก็สามารถที่จะเจียได้นะครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับก็จะมีเป็นเบรกเกอร์สำหรับเลือกว่าจะเป็นในส่วนของ disc หรือ drum ซึ่งทั้งสองตัวจะควบคุมโดยสวิตช์คันโยกตัวนี้ นะครับส่วนการควบคุมทิศทาง ของการเลื่อนป้อมมีดก็คือจะใช้ในส่วนของมือหมุน ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นการเลื่อนเข้าออกนะครับ ส่วนเลื่อนเข้านอก ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ ในการควบคุมการเลื่อนป้อมมีดการควบคุมความเร็วของรอบเราจะอ้างอิงหรือการใช้คันโยกตรงนี้ซึ่งจะมีความเร็วรอบให้เลือกตั้งแต่ แปดสิบห้า รอบต่อนาที หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ และ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า รอบต่อนาทีนะครับขึ้นอยู่กับขนาดของตัวจานที่เราจะเจียนะครับ ตัวต่อไปก็คือในส่วนของตัวควบคุม speed ของป้อมมีดนะครับว่าต้องการความละเอียดมากน้อยแค่ไหนซึ่งจะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับจะมีตั้งแต่ละเอียดมากจนไปถึงค่อนข้างหยาบซึ่งตรงนี้ผู้ปฏิบัติงานจะเป็นคนควบคุมว่าลักษณะงานขณะนี้ควรจะใช้ความละเอียดระดับไหนนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มเจียจานเราจะมาพูดถึงในส่วนของอะแดปเตอร์ที่อยู่ที่แผงตรงนี้นะครับว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะประกอบด้วยตัวโคน ที่มีขนาดใหญ่สุดอยู่สองไซส์แล้วก็ไซส์กลางไซส์เล็ก รวมไปถึงตัวปลอกที่จะมีขนาดความยาวที่แตกต่างเพื่อให้สามารถล็อกเข้ากับเกลียวได้ ตัวโคนก็จะมีสามไซส์นะครับก็คือใหญ่กลางเล็กนะครับเพื่อจะไปบังคับกับตัว center ของตัว จานที่เราจะทำการเจีย แต่ที่เหนือกว่านั้นก็คือเรายังมีในส่วนของอะแดปเตอร์พิเศษนะครับซึ่งก็จะมีไซส์เล็กตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ปฏิบัติงาน รวมไปถึง ไซส์ใหญ่ ก็ขึ้นอยู่กับ diameter ของตัวจานเช่นกันนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่าเราจะใช้อุปกรณ์ตรงนี้อย่างไรเดี๋ยวผมจะสาธิตขั้นตอนการเจีย drum เป็นอันดับแรกก่อนนะครับสิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกก็คือ จานที่คุณจะเจียนั้นขนาดของ diameter ตรงนี้นะครับว่ามันไซส์ขนาดไหนซึ่งตัวไซส์ใหญ่สุดที่ทาง option ให้มานั้น กรณีที่ไม่เพียงพอนะครับกรณีที่ไม่เพียงพอ เราสามารถที่จะเลือกใช้ เป็น cone adapter พิเศษ คืออุปกรณ์ชุดนี้ในการประกอบนะครับ การประกอบนั้นบางครั้งตัว ชุดที่เราจะประกอบเข้าไปตรงนั้นเนี่ยจะทำให้ตัว ดัมของเราไปชนกับในส่วนของตัวเครื่องดังนั้นก่อนที่จะใส่ชุดอุปกรณ์ เราจะใช้ตัวปลอกสวมเข้าไปก่อนเพื่อเพิ่มความหนาหรือยืดชิ้นงานให้ยื่นออกมา ใส่ชิ้นนี้นะครับ จากนั้นก็นำอุปกรณ์ที่ว่า ก็คือตัวโคนอะแดปเตอร์พิเศษตัวนี้สวมเข้าไป ลักษณะแบบนี้จากนั้นทำการล็อกยึดเข้ากับตัวเพลา อย่าลืมว่าทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะประกอบยังไงก็แล้วแต่ ก่อนที่จะเป็นในส่วนของตัวน็อต ควรจะต้องเป็นตัว ปลอกที่เป็นเสี้ยวแบบนี้ซึ่งทั้งสองตัวนั้น จะมีค่าความฟิตกับเพลาต่างกัน อีกตัวหนึ่งจะหลวมอีกตัวหนึ่งจะฟิตซึ่งตรงนี้จะช่วยให้ ช่วยลดแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นกับตัวเกลียวหรือการบิดเบี้ยวของตัวเกลียวตรงนี้ของตัวน็อตนะครับ ดังนั้นการใช้งานจึงต้องประกอบแบบนี้ก่อนที่จะเป็นน็อต ประแจสำหรับการล็อกก็จะมีในส่วนของ ตัวใหญ่สุดก็คือใช้สำหรับล็อกตัวนี้ ตัวต่อๆไปนั้นก็จะเป็นหน้างานที่แตกต่างกันออกไปที่บริเวณของตัวป้อมมีดนะครับเดี๋ยวผมจะลองล็อกตัวนี้ดูก่อน สำหรับการล็อกตัวเพลานั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ค้อนหรือใช้อุปกรณ์ที่รุนแรงในการล็อกเพียงแค่ใช้แรง ตีลงไปแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับการล็อกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบตัว ดัมลงไป ขั้นตอนนะครับก็จะสวมตัวจานเข้าไป จากนั้นประกอบตัวโคน แล้วก็ตัวปลอก ชุดประแจสำหรับตัวล็อก ก็จะเป็นชิ้นงานสีขาวตรงนี้นะครับแต่ทุกครั้งที่จะทำการล็อก ให้เราตรวจสอบความเรียบของผิวหน้าจาน โดยการล้างหน้าจานลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้น ให้ใช้ประแจล็อกอีกครั้งหนึ่ง เพียงแค่นี้ ลำดับต่อมาสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชุดกันสถานหรือว่าอุปกรณ์ที่จะช่วยลดแรงสั่นหรือเสียง vibration ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีเสียง vibration ที่กัดขึ้นกับชิ้นงานเนี่ยอาการของตัวจานก็จะมีอาการสั่นจะเป็นสะเก็ดตรงนี้จะส่งผลต่อการเบรกแน่นอนนะครับชุดของตัวดำที่จะประกอบก็คือประกอบด้วย ชุดยางไซเลนตรงนี้นะครับจะใช้วิธีการรัด ล้อมรอบตัวจานเอาไว้ ในการวางทาบออกแรงดึงเล็กน้อย นะครับ หมุนล้อมรอบไป จากนั้นเราจะใช้ในส่วนของตัวเขี้ยวตรงนี้ใส่เข้าไปในร่องเพื่อเป็นการยึด แล้วก็ตรวจสอบความแน่นอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นเราก็จะมาเลือกในส่วนของป้อมมีดที่จะทำการเจีย สำหรับชุดดำในการเจียก็จะใช้ชุดป้อมมีดชุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปนะครับ จากนั้นก็หมุน เพื่อเลื่อนป้อมมีดถอยหลังมานะครับ เมื่อได้ตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับการที่จะเริ่มเจีย ให้ใช้ประแจตัวเดิมก็จะมีส่วนของตรงนี้ในการล็อก ในกรณีที่ต้องการจัดเพื่อยืดระยะห่างตรงนี้ก็ชุดอุปกรณ์ก็อยู่ตรงนี้ นะครับสามารถใช้ในส่วนของตัวมุมของเหลี่ยมของประแจชุดนี้ได้แต่ตรงนี้เพียงพอละ จากนั้นให้ทำการทดสอบในการเจียว่าที่เราติดตั้งไปถูกต้องหรือเปล่านะครับโดย สวิตช์ที่เราเลือกตัวแรกเลยก็คือ ในส่วนของตัว dump เรากำลังเจีย dump ให้เลื่อนสวิตช์มาที่ตำแหน่ง dump ก่อนเลื่อนให้เราเช็คก่อนว่าเราจะใช้ความเร็วรอบที่เท่าไหร่ในกรณีที่ความเร็วรอบไม่ถูกต้องให้เราขยับ นะครับแบบนี้ ลักษณะของจานที่มีไซส์ใหญ่อาจจะใช้หนึ่งร้อยสิบหรือหนึ่งร้อยสี่สิบก็ได้ผมขออนุญาตใช้หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับจากนั้นเปิด สวิตช์ dump เครื่องก็จะเริ่มหมุนจากนั้นเราจะทำการเซตว่าที่เราประกอบนั้นสมบูรณ์หรือไม่ การเจียที่ถูกต้องควรจะเริ่มให้ใบมีดเริ่มกัดบริเวณกึ่งกลางของตัวจานเพื่อหา center ส่วนกลางของตัวจาน จากนั้นเมื่อใบมีดเริ่มจิกผิวงานให้เราทำการล็อกทันที และทำการล้าง หน้าจาน โดยใช้มือหมุนเป็นการควบคุมโดยผู้ปฏิบัติงานนะครับ อาจจะเลือกให้ใบมีดกินเข้าด้านในก่อนหรือออกนอกก่อนอันนี้สามารถทำได้ทั้งสองแบบ เมื่อทำการเซตหน้าจานเสร็จเรียบร้อยตรงนี้เขาเรียกว่าปรับเซตผิวหน้างานหลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายเมื่อเราต้องการทำงานแบบเสร็จสมบูรณ์ก็คือการปรับ automatic โดยการหมุนใบมีดเข้าไปด้านในสุด จากนั้น ให้คลาย แล้วก็ทำการปรับระดับ ว่าเราต้องการให้ใบมีดนั้นกินเนื้องานลึกแค่ไหน โดยดูจากสเกลตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เช็คการล็อกอุปกรณ์อีกหนึ่งครั้ง ทุกตัว และปรับเซตว่าเราต้องการค่าความละเอียดของเนื้องานแค่ไหน จากนั้นกดทำงานแบบ automatic ขั้นตอนนี้เครื่องจะเริ่มกินชิ้นงานในลักษณะ automatic เป็นการจบขั้นตอนของการเจียลักษณะของล้อแบบดำนะครับ ในส่วนของงานเจีย ดิสเบรกนั้นนะครับเราสามารถที่จะเลือกฟังก์ชันในส่วนของอะแดปเตอร์ที่อยู่บนแผงนี้นะครับโดยวิธีการก็คืออันดับแรกเลย ตัว disc ที่เราจะทำการเจียนั้นจะต้องเลือกโคน ที่อยู่ด้านในให้ตรงกับขนาดที่ถูกต้องซึ่งจะมีอยู่สามไซส์ที่ว่านะครับ ซึ่งลักษณะตรงนี้ให้เราเทียบลักษณะแบบนี้ นะครับ แสดงว่าเราใช้โคนตัวนี้แน่นอน ลำดับต่อไปที่เราต้องเลือกก็คือในส่วนของตัวกะลาชิ้นนี้ ให้เราวางลงไปดูว่ามันเต็มหรือไปสัมผัสกับในส่วนที่เป็นตัวอักษรหรือส่วนนูนอะไรบ้างหรือเปล่าถ้ามันโดนให้เราเลือกไซส์เล็กลงนะครับแต่ในกรณีนี้ก็คือใช้ไซส์ใหญ่ให้เลือกไซส์ใหญ่ก่อนนะครับเพราะว่าจะช่วยให้การประคองจานนั้นสมบูรณ์แบบกว่านะครับ อันดับแรกก็จะประกอบตัวกะลาเข้าไป จากนั้นขั้นตอนของการใส่ ตัวโคนชิ้นนี้จะสามารถทำได้สองรูปแบบ รูปแบบแรกก็คือให้ใช้สปริงใส่เข้าไป แล้วก็เลือกตัวโคน แล้วก็ใส่จาน และประกบด้านหลังด้วยตัว กะลานะครับ จากนั้นก็ใส่ชุดอุปกรณ์ตามรูปแบบเพื่อให้ล็อกชิ้นงาน แต่เพียงแต่ข้อเสียของรูปแบบแบบนี้ก็คือหลังจากที่เราเจียงานเสร็จเราทำเงี้ย ตัวสปริงเนี่ยก็จะดันจะดันจานให้ร่วงลงมากระแทกตัวเพลาดังนั้นสูตรนี้เนี่ย ผลงานเหมือนกันแต่เสี่ยงต่อการ เพลาคดนะครับอันเกิดจากการตกกระแทกของตัวจานดังนั้นวิธีที่ถูกหรือวิธีที่แนะนำก็คือจะใช้วิธีการ ใส่ตัวจานเข้าไปก่อน เพราะว่าตัวจานเนี่ยจะถูกแขวนอยู่บนกะลาชิ้นนี้จะไม่ทำให้เกิดการกระแทกที่ชิ้นเพลาจากนั้นก็สวมตัวโคนเข้าไป แล้วก็เลือกสวมสปริง จากนั้นก็จะเป็นชุดกะลาด้านนอกอีกทีหนึ่ง สูตรนี้ปลายทางเป้าหมายเดียวกันแต่จะช่วยลดอาการ เพลาเสียหายจากการกระแทกได้ จากนั้นก็เลือกใส่ปลอก นะครับ อย่าลืมทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มใส่เกลียวนะครับให้จบด้วยชิ้นงานสองชิ้นนี้นะครับและก็เน้นย้ำว่าตัวชิ้นบางจะต้องอยู่ด้านนอกเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็ล็อก ก่อนล็อกให้เราทำการล้างบริเวณหน้าจานนะครับโดยการหมุนลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ล็อก เพียงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ อันดับต่อมาก็คือในกรณีที่ต้องการความรวดเร็วในการประกอบเราอาจจะใช้ในส่วนของตัว อะแดปเตอร์พิเศษนะครับอันดับแรก ให้ใช้ตัวรองเพื่อป้องกันตัวจานที่จะไปสัมผัสกับตัวเครื่องนะครับ จากนั้นก็สวมอะแดปเตอร์พิเศษเข้าไป แล้วก็ประกอบตัวปลอก อย่าลืมว่าก่อนที่จะเป็นตัวน็อตเกลียวตัวสุดท้ายให้สวมชิ้นนี้ด้วย จากนั้นก็ทำการล็อก เสร็จ นำจานเข้าประกอบกับชุดอะแดปเตอร์พิเศษ นะครับแล้วก็เลือกตัวโคนใส่เข้าไป ใส่ตัวปลอกเข้าไป ตามด้วยเกลียวล็อก เหมือนเดิมล้างหน้าจานโดยการหมุน แล้วก็ทำการล็อกด้วยประแจ เฉพาะ นะครับ เพียงแค่นี้ จากนั้นให้หมุนเทสนะครับว่าที่เราประกอบนั้นสามารถใช้ปฏิบัติงานได้เลยหรือเปล่าให้ ปรับคันโยกไปที่ตำแหน่งของดิส ตรวจสอบความนิ่งของจานถ้าได้ก็พร้อมปฏิบัติงานได้เลย อันดับต่อไปที่ต้องทำก็คือในส่วนของตัว ลด เสียงไซเรนหรือว่าอาการสะท้านที่เกิดขึ้นกับตัวเนื้อจาน อุปกรณ์พวกนี้จะช่วยลดอาการสะท้านได้ค่อนข้างเยอะนะครับระหว่างใส่กับไม่ใส่นี้มีความแตกต่างกันมากเลยทีเดียวดังนั้นเรามีช้อยให้เลือกอยู่สามตัวก็คือในส่วนของที่เป็นสายยางที่เป็นตะกั่วถ่วงน้ำหนักนะครับอันต่อไปก็คือลักษณะสายยางธรรมดาเลยซึ่งก็จะมีสองไซส์ขึ้นอยู่กับขนาดความโตของ diameter จาน อันที่สามก็คือในส่วนของตัวทองเหลืองตัวนี้ อาจจะใช้ในขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเก็บงานแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตโดยการใช้ตัวส่วนที่เป็นตะกั่วถ่วงน้ำหนักนะครับ วิธีการใช้งาน ให้ดึงดึงเบาๆนะครับดึงเบาๆแล้วก็ใช้ในส่วนของตะขอตรงนี้นะครับเกี่ยวเข้ากับลูกตะกั่ว ลักษณะแบบนี้ ลำดับต่อมาก็คือเลือกตัวป้อมมีด วางลงไป วิธีการเซตป้อมมีดที่ดีที่สุดหนึ่งเลย ถ้าเป็นไปได้ควรจะอยู่ด้านในสุด ผลักเข้าในสุดถ้าเป็นไปได้แต่บางงานอาจจะต้องมีการขยับหรือขยับออกแบบนี้ ก็ได้เพียงแต่ว่ามันจะเพิ่มอาการ vibration ขึ้นไปถ้าเราเลือกได้ให้อยู่ด้านในสุดแล้วก็ผลักเข้าในสุดนะครับ แล้วก็ ทำการล็อกไว้เบาๆก่อน จากนั้นทำการปรับแต่งระดับของตัวป้อมมีดโดยให้สังเกตจุดตรงนี้ให้อยู่กึ่งกลางจานตรงนี้จะทำให้ใบมีดขนานกันแล้วก็จบเนื้องานพร้อมกันนะครับโดยการใช้ อุปกรณ์ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับอ่าหมุน เล็งบริเวณ center ถ้าได้แล้วก็ล็อก ทันที จากนั้นก็หมุนป้อมมีดของงาน disc เข้าไปบริเวณกึ่งกลางของจาน จากนั้นให้จัดตัวใบมีดเข้าไปใกล้กับเนื้อจาน แล้วทำการสตาร์ทเครื่อง ก่อนที่จะทำการสตาร์ทหนึ่งเลือกความเร็วรอบเพลาให้ถูกต้องนะครับซึ่งจานไซส์เล็กแบบนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่ แปดสิบห้า รอบต่อนาที หนึ่งร้อยสิบ นะครับหรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็สามารถใช้ได้แต่อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ผมเลือกใช้เป็น หนึ่งร้อยสิบ รอบต่อนาทีนะครับจากนั้นผมจะเริ่มสตาร์ท เลื่อนคันโยกไปที่ตำแหน่ง disc นะครับ ให้ทำการปรับใบมีดไปแตะผิวหน้าจาน เน้นย้ำว่าแค่แตะ ทั้งสองข้างจากนั้นให้ทำการล็อก เพื่อไม่ให้ใบมีดขยายนะครับจากนั้นทำการล้างหน้าจานโดยระบบแมนนวลนะครับ ล้างออกมานะครับ เมื่อทำการปรับเซตหน้าจานว่าสามารถเจีย automatic ได้แล้วให้เราเลื่อนตำแหน่งของป้อมมีดเข้าไปด้านในสุด จากนั้นให้คลายตัวล็อก ปรับสเกล ว่าจะเริ่มทำการจิกเนื้องานมากน้อยแค่ไหน ทำการปรับให้มันจิกเนื้องาน ทั้งด้านนอกและด้านใน แล้วทำการล็อก จากนั้นตรวจเช็ค การล็อกอุปกรณ์อีกครั้งทุกจุด นะครับ ก่อนที่จะเริ่มทำการ Start Automatic ให้เลือกย่านความละเอียดของตัว feed ว่าต้องการความละเอียดของงานมากน้อยแค่ไหน ถ้าต้องการปิดงานเลย อาจจะใช้ความละเอียดเยอะๆ แล้วก็ทำการสตาร์ทได้เลย ระหว่างนี้ การเดินงานของตัวป้อมมีดก็จะเป็นระบบ automatic จนสุดนะครับ ซึ่งก็จะมีในส่วนของตัว stopper ถ้ามันสุดแล้วมันจะมาเตะตัวสวิตช์ให้ทำการตัดการทำงานเองอัตโนมัติ หลังจากที่เครื่องเจียแบบ automatic จนสุดชิ้นงานแล้ว จากนั้นก็เลื่อนป้อมมีดถอยหลังออกมานะครับ แล้วทำการปิดสวิตช์ เพื่อตรวจเช็คชิ้นงานว่าสมบูรณ์แบบหรือไม่ จากนั้นให้คลายอุปกรณ์ แล้วก็เก็บชิ้นงาน ทำการตรวจสอบชิ้นงานว่าสิ่งที่เราได้ทำลงไปนั้นสมบูรณ์แบบหรือไม่ ถ้าเกิด ว่างานไม่สมบูรณ์แบบต้องหาเหตุผลให้ได้ว่าอาจจะเกิดจากอะไร อาจจะเกิดจากใบมีดที่ไม่คม หรือการปรับตั้งชิ้นส่วนอะไรบางอย่างผิดปกติ ตรงนี้จะต้องแจ้งทางบริษัททันทีเพื่อให้ดำเนินการแก้ไข และสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องจากทางบริษัทจันเกษมนะครับ ทางบริษัทก็จะมีในส่วนของ คิว อาร์ Code ไว้สำหรับเป็นพื้นฐานในการใช้งานเบื้องต้น เพียงแค่ใช้สมาร์ทโฟนเพื่อสแกนวิธีการปฏิบัติงาน ก็จะเข้าไปในส่วนของการใช้งานพื้นฐานได้แล้ว ขอบคุณครับ